ใส่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ พี่น้อง ตัวที่สี่ครับผม สวัสดีครับผม เด็กบ้านนอกครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันนี่ครับนะครับผม มาใส่บ่วงหากินคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มากับพรานแทนชัยภูมิครับ ได้มือใส่มาตั้งแต่ชัยภูมิครับผม บ่วง 90 กว่าหลังครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่ามื้อแลงสิได้โตบ่ครับผม นี่ครับคลองหนู คลองงามนะครับผม โอ้ เกี่ยงไม่เลยครับพี่น้อง คลองป่าอ้อยครับ ครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม คลองขามครับพี่น้อง คลองขาม โอ้ ขาวจริงๆ ครับ พรานแทนครับ คลองยางงามเลยครับ นี่ครับ อีกยาวไปครับ ครับ พรานนี่ครับ คลองหนูครับ
โอ้ย ตายแล้ว
เนี่ยคลองหนูยางเป็นเลยพี่น้อง แล้วคลองวอด คลองเขามาไปเนี่ยครับ ขี้กระต่ายก็มีนะพี่น้อง ขี้กระต่ายเนาะ ขี้กระต่าย ว่ากับพ่อตัวหนึ่งครับ กระต่าย กระต่ายป่าครับผม นี่ครับคลองมันครับ ตอนนี้ได้เวลายามบ่วงครับ 6 โมงแลงครับ ยามรอบแรกครับผม ใส่แล้วแล้ว พรานแทนสิพาไปยามบ่วงครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ ได้โตบ่ครับ ลุ้นกันครับผม หลังแรกก็หลุดแล้วพี่น้อง มันจะเป็นหนูน้อยนะครับผม อากาศเย็นครับ ลมเย็นๆ ครับ หน้าหนาวแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม พรานแทนชัยภูมิสิหมานบ่ครับผม ตอนนี้ก็ยามมาได้ครึ่งนะครับ บ่วงหลุดหลายหลังครับ มันจะเป็นหนูน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่ง ยามรอบแรกยังบ่ทันได้ตัวครับผม พรานแทน ครับ ยามมากะใกล้สิหมดแล้วครับผม เทียนแทนครับ เสียง นี่ครับผม ถืกบ่ ถืกหนูครับพี่น้อง รอบแรกครับผม ถืกหนูครับ ตัวใหญ่บ่ รองเท้าครับผม โอ้ ใส่กำลังงามครับผม อุ๊ย บ่ดิ้นเลยตัวนี้ โอ้ โอ้ ใส่กำลังงามครับผม ครับ รอบแรกครับผม ใกล้หลังสุดท้ายครับผม ขออนุญาตจัดการก่อนนะครับผม ตัวแรกครับ แหกมาแล้วครับผม
เอายามอันเขาอัน บัดยามใหม่เขาเจ้าไถไฮ่อ้อยอย่างเงี้ย
ไปอยู่นำป่าหญ้ากระต่าย นี่ยามรอบที่สองครับพี่น้อง 4 ทุ่มครับ รอบแรกยาม 6 โมงแลงนะ 6 โมงทุ่มหนึ่ง ยามรอบที่สอง มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวบ่ ได้แล้วครับตัวแรก ยังเงียบอยู่ครับผม ถือว่า ถือแล้วครับพี่น้องโอ้โห ใส่ไงครับพี่น้อง มาแล้วครับตัวที่สองครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห ครับ ใส่งามๆเลยครับผม
อ๋อปวดแบบ มันสิพายเรื่อง
ใส่งามครับตัวนี้
บ่ค่อยฮ้องเนาะ
มาแล้วครับผมนี่ตัวที่สองครับนี่ยามรอบสองครับผม4 ทุ่มครับผม ขอจะจัดการก่อนนะครับผม โมรูดปะ โมรูดครับทางนี้
หนูนำป่าอ้อยบ่ค่อยย่างนำ
ข้างหน้าครับ คนหาไปครับ
ดึงแบบ ไปทางลงมาเป็นเสียงนะ
ยังเงียบกัน ยังหมด ได้ตัวครับ กลับมาครับ ต่อไปครับผม ยังมีรุ่นอีกหลายหลังครับ ไม้นี่ว่าถือนะครับพี่น้อง ว่าถือครับ ถือบ่ อู้แม่นี่ดีครับ ครับดิ้นดิ้น โอ้ ใส่ตัวนี้บ่ โอ้พี่น้อง ตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่ครับ โอ้ ใส่งามๆครับผม ขออยากจัดการก่อนนะครับผมตัวที่สี่ครับ มาแล้วครับผม เดี๋ยวใกล้แล้วครับผม ออกพ้นแล้วครับ ลมแห้งเลยพี่น้อง ยามไปยามกลับครับ5 ทุ่มกว่าแล้วครับผม อีกชุดแล้วครับผมเดี๋ยว มาหลายหลังมาเลยครับ ถือว่า ครับตัวนี้ครับเดี๋ยว ขอเบิ่งใกล้ก่อนนะพี่น้อง นี่ดู โอ้ ใส่งามนะครับ โอ้พี่น้อง
อ่านไงวะ จับใหม่จับใหม่จุ จับใหม่ดู
ครับ ตัวที่ห้าครับผม
จับใหม่ดูจาน
ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นรอบยามรอบสุดท้ายครับผมเที่ยงคืนตรงครับ ยามกันสิกู้กลับเลยนะครับพี่น้อง มือนี้มีธุระครับ ได้หาตัวแล้วครับผม หลุดไปแล้วกันครับผม ยามกับกู้ไปน้ำครับ ครับผมก่อนนกครับ นกยังมูครับผมนอนน้ำเปล่าเลยครับเป็นของเราแล้ว ไปครับ ตอนนี้ ยามเราสุดท้ายแล้วใกล้สมมติแล้วครับบ่วง ถือว่า ครับตัวนี้ครับ โอ้ใส่กำลังงามครับตัวนี้ ตัวที่หกครับผม ระวังเนื้อพานครับ มาเลยพี่น้องรอบสุดท้ายครับยากับกูไปน้ำครับเที่ยงคืนครับผม ใส่งามๆครับผม โอ้ พี่น้อง ตัวที่หกครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับ ยามรอบสุดท้ายครับ ตัวหนึ่งครับ รอบสุดท้ายครับ วันนี้ยังโตพัน ใส่หนูซ้ำกันหมดเลยครับผม ใส่หนูกำลังงาม อากาศลมแห้งครับ ยามมาเที่ยงคืนครับเลยครับ มีธุระเนาะ โอ้ ใส่นะครับผม ผ่านแดนชัยภูมิครับ โอ้ ถือว่าเกินคาดครับผม หกตัวครับผม ใส่งามครับผม สำหรับวันนี้เด็กบ้านนอกฝากเพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ